นะครับแล้วก็กลับมานะครับกับแตกต่างกัน challenge MINI GAME ซึ่งน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของสองคนนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามารู้กันว่านะครับใครจะเป็นผู้ชนะใน challenge นี้นะครับอ้าวก็เดี๋ยวก่อนว่าทั้งคู่ชอบดูบอลไหมอ่า
ดูครับ
ดูเนาะพี่พี่กันดูบอลบ่อยไหม
ดูบ้าง
ดูบ้างอ่าทีมในใจของทั้งคู่คือทีมอะไรฮะ
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลพี่พี่แมนยูนะโอเค
แมนยูครับ
challenge นี้เอ้าผมไม่ตีกันนะผมไม่ตีกันนะ
<laughs>
คนละทีมนะครับ challenge นี้จะมีภาพนะของนักฟุตบอลนะครับในทีมนั้นๆอยู่นะครับทั้งคู่ต้องตอบว่านักบอลที่เห็นนี้อยู่ทีมอะไรง่ายๆนะครับไม่อยาก challenge นี้จะเข้าทางทั้งคู่นะพร้อมนะครับทุกคนพร้อมภาพแรกครับเขาอยู่ทีมอะไรไปครับอ่าตอบถูกสองคะแนนนะฮะอันนี้ทั้งคู่อ่ะพี่วัดตอบทีม
ลิเวอร์พูล
ถูกต้องเออดูได้ไงฮะเคยเห็นปะ
เคยพี่
เคยเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่
ดูดูบ้าง
<laughs> คนนี้เขาชื่อว่าทาคุมิมินามิโซะนะฮะอยู่ลิเวอร์พูลนะฮะได้แล้วนะสองคะแนนพี่บัสนำอีกแล้วนะต่อไปภาพที่สองภาพที่สองใครครับหนึ่งสองสามปุ๊บทีมพี่บัสจะกดเหรอเฮ้ยพี่บัสจะกดพี่บัสไม่กดอ่ะพี่บัสวางมือเฉยอ่ะพี่บัส
แมนยู
แมนยูเหรอ
ใช่
ถูกต้องเออทำไมพี่กันไม่ลองเดาดูสักคนสักทีมาถูก
พี่อ่านได้เหรอ
<laughs> แมนยูชื่อเมสันกรีนวูดครับอยู่แมนยูนะฮะมาต่อไปภาพที่สามพี่กันเดาได้เดาได้
เดาไม่ได้เดาไม่ได้
ไปต่อดูสิดูสิ
เดาไม่ได้ใช่ไหม ภาพที่สามอะไรเดียมาทีมไหน
เออ
ทีมไหนทีมไหน
ตอบสิ
อ่ะกดสิกดกดเออในการตอบว่าเอ้ยพี่บ้าตอบว่า
เชลซีเมสันเมาท์
เชลซี เชลซีใช่ไหมถูกต้องเฮ้ยรู้จักเขาด้วยเหรอ
รู้จักพี่
เป็นเป็นติ่งเขาเปล่า
ไม่ใช่พี่ไอ้
ไม่ใช่นะแต่ว่ารู้จักใช่ไหม
มันทีมเชียร์วินอะ
อ๋อโอเคฮะของใครนะ
ไอ้นาวินมันชอบ
อ๋อของพวกพี่บาสใช่ไหมชอบเนาะโอเคตามเขาอยู่พี่กันตามไม่ทันนะภาพที่สี่นะ
พี่ครับ
ลองเดาดูสิ
ไม่เอา
<laughs> ภาพที่สี่มานะครับเริ่มอ่า
ใครครับเนี่ย
ใครครับเนี่ยนั่นสิอ่าค่ะ
อาร์เซนอล
อาร์เซนอลรู้ได้ไงถูกต้องเออถูกแล้ว <laughs> เขาสายบอลจริงเขาสายบอลจริง
เขาใส่บอลไง
ดูจากไหนเป็นอาร์เซนอลอ่ะดูจากเสื้อเหรอหรือว่า
จำหน้ามันได้
สำนาได้ใช่ไหมโอเคเขามีชื่อว่าคิเรนนะครับเพอร์นี่นะฮะมา <laughs> ภาพที่ห้าแล้วนะพี่กันพี่กันภาพที่ห้าแล้วนะ
อะไร
เขาคนนี้อยู่ในทีมอะไรมาครับ
ถ้าใส่บอลก็ต้องให้เขาไปพี่กอน
อ่าเฮ้ยอีกแล้วใคร
เลสเตอร์ซิตี้
ไม่
ถูกอีกแล้วอ่ะพี่บาส
อะไรต้องเรียก
พี่บาสดูจากอะไรพี่ยาคุณหน้าเหรอ
หัวหน้าพี่
คุณหน้าเนาะยูรีตีเลมันส์นะฮะโอเค
ใช่ เยอรมัน
ตีเลมันอ่าได้อีกแล้วพี่บาส <laughs> ห้าภาพคนเดียวสิบคะแนนเต็มอ่ะ
ก็เขาใส่บอลแล้วก็ให้เขาไป
เราใส่บอลใช่ไหมเออพี่บาสนี่ต้องจัดยี่สิบห้าข้อหนักๆแล้วนะฮะเนี่ยจะไม่รู้ว่ากี่ข้อภาพที่หกครับมา เฮ้ยพลาดอีกแล้ว
บาซ่า
กัน ตอบว่าอะไรนะครับ
บาซ่า
บาซ่าบาร์เซโลนาถูกต้องอ่า ดูดูจากไหนเคยเห็นหน้าหรือว่าดูจากชุดดูอ๋อเสื้อใช่ไหม
เสื้อ แล้วก็เคยเห็นหน้า
อันนี้ดูจากเสื้อโดยเฉพาะเดี๋ยวพี่กันดิท้อแล้วอ่ะ
ก็เราไม่รู้อ่ะ
คนนี้ชื่อว่ากาบีนะฮะมาภาพสุดท้ายนะครับ โอ้เอาให้ได้สักข้อนะ
ไม่ได
นะ
้
ภาพสุดท้ายครับ
อินเตอร์มิ
อ่าแต่ว่า
เอซีมิลาน
ถูกแล้วคะแนนเต็มอ่ะโอ้ พี่การมาทำอะไรเนี่ย
พี่โกก็มาสายบอลนะเอาอะไรมาให้ถามเรา
เอาวันนี้มีชื่อว่าบาฮิมอีดาสตีดัสนะ
โอ้ย
โอเคก็ challenge นี้ก็ขาดลอยสุดๆคะแนนเต็มครับพี่บาสเกมของเรานะฮะ
ขอบคุณครับ
สิบสี่เต็มนะฮะ
ขอบคุณคู่แข่งนะครับ
เอ้ย โอเคขอบคุณที่มาแข่งนะครับแล้วก็ไหนๆแล้วก็น่าจะจบของรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะฮะแนะนำตัวนิดหนึ่งพี่การพี่การ
ไม่ได้
แซ่บๆทั้งคู่เลยน่ารักสวยๆทั้งคู่เลยก็ จบและ challenge นี้ไปดีกว่าไปนอนแล้วทุกคนบ๊ายบายฝันดีบ๊ายบายค่ะ